ก็ขอบคุณน้องเบนซ์นะครับ ก็เป็นใครได้หมวกช่วงในพื้นที่บ้านน้ำขาวซึ่งร้อนนะครับมีหมวกก็ถือว่าโชคดีไปเนาะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งครับเมื่อกี้แนะนำตัวแล้วก็คือ เมื่อกี้แอบไปกระซิบแล้วล่ะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่ดิเรกจากร่องเคาะลำปางครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ได้ผลด้วยนะครับ ในพื้นที่ไม่เกิดเลย และก็ตอนนี้ลำปางเองนะครับ ก็ยังจะ พยายามที่จะนะครับขับเคลื่อนโดยที่เราทำเนี่ยไม่มีนะครับไม่แทบจะไม่เจอปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าเราก็จัด ตามที่เขาจัดประกาศของจังหวัดนะครับ ไม่เกินกี่คนกี่คนก็ทำค่อยๆทำไปนะครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับกราบเรียนท่าน อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่เคารพเป็นอย่างสูง กราบเรียนท่านที่ปรึกษาอธิบดีนะครับ พี่น้อง ท่านประธานเครือข่ายทสมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานเครือข่ายทสมและผู้แทนเครือข่ายในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ พี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายปรีชาโตมีนะครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ ในนามของหน่วยงาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในส่วนภูมิภาค ตลอดจนพี่น้องทสมจังหวัดแพร่และประชาชนชาวจังหวัดแพร่นะครับรู้สึก เป็น
นะครับที่กล่าวต้อนรับแล้วก็ท่าน พ่อเลไลนะครับที่มากล่าวรายงานนะครับก็ขออนุญาตยืนนะครับขออนุญาตยืนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับขอบคุณครับก็กราบนมัสการนะท่านทูลเจ้านะครับก็ท่านประธานเครือข่ายทสมทั้ง 17 จังหวัดนะครับหน่วยงานที่มาเข้าร่วมนะครับของมีสจของจังหวัดตราดนะครับท่านที่ปรึกษาอธิวัฒน์นะครับแล้วก็ที่ท่านประธานเครือข่ายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็มาร่วมเพื่อว่าให้ รายละเอียดให้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ที่เครือข่ายต่างๆนะครับองค์กรของเครือข่ายทสมโดยเฉพาะท่านประธานนะครับและก็ผู้ที่เข้ามาร่วมนะครับประชุมสัมมนาในวันนี้นะครับต้องช่วยกันนะครับเพื่อให้ สิ่งแวดล้อมที่สดใสสดชื่นขึ้นนะครับมลภาวะที่ดีขึ้นนะครับเพื่อลูกหลานเราจะได้รับสารเย็นของมันอยู่นะครับการเข้าถึงจะเข้าถึงโครงการได้อย่างไรก็อยู่ที่ผลสัมฤทธิ์ที่เราเคยเกิดขึ้นมา 20 นะครับที่ผมจำผิด 20 โครงการใช่ไหม20 โครงการและจะมีนำเข้าใหม่ 7 โครงการเนี่ยนะครับ คำว่ายกระดับเนี่ยคงไม่ใช่ เล็กลงไปต้องใหญ่ขึ้นแต่ใหญ่ขึ้นถามว่าเรามีความพร้อมไหม เราต้องถามตัวเราก่อนนะครับเราเข้าถึงเข้าใจขนาดไหนถามว่าที่พูดมาเข้าใจพอเราก็ประชุมอบรมสัมมนาและสื่อสารกันตลอดนะครับเองนะครับแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันก็ต้องฝากทางเจ้าที่ทางสผนะครับให้ความเกียรติแพลตฟอร์มเป็นยังไง ถ้าเกิดพูดชัดๆนะชี้ช่องเลย ไอเนี่ยมีโจทย์และคำตอบคืออะไรอันนี้นี่ไม่ได้นะไม่ได้พูดได้หมดขอให้มันว่าได้อย่านิ่ง นิ่งนั่นคือของเสียของที่หมดค่าแล้วหมดไร้คุณค่าหมดไปแล้วนะครับเป็นของที่มีคุณค่าผมมั่นใจคุณเจ้ามั่นใจท่านประธานเครือข่ายมั่นใจท่านประยุงท่านพจผู้ที่ปรึกษา เรามีคุณค่าคุณค่าอยู่ที่การจะทำที่ดีนะครับก็ขอเปิดการประชุมนะครับขอบคุณทุกท่านครับคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญนะคะท่านอธิบดีนะคะได้ถ่ายภาพค่ะร่วมกันนะคะกับ
1 2 3
ขออนุญาตให้สัญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3แล้วก็ชูมือขวาขึ้นแล้วบอกว่าเครือข่ายทสมเฮนะครับ ขออนุญาตให้สัญญาณนะครับ1 2 3เครือข่ายทสม เฮ
ขยับได้นะคะเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนไหวค่ะ
ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ช่วยกันได้อย่างผมบอกกันได้ในพื้นที่เราเองพี่น้องเราเองนะครับนะ